สวัสดีค่ะนิดาสาวชัยภูมิจ้า อาหารนิดาวันนี้นะคะเนาะ มี Erdbeeren มีกล้วยหอม มีกล้วยไข่ ซูกินี่ Basilikum ผักชีลาว ผักชีนี่ แล้วก็พริกสดนะคะเนาะอยู่หน้าบ้านเนี่ย ค่ะงามๆเลย ซื้อมาเมื่อกี้ เอากับข้าววันนี้นะคะเนาะชอบกิน นี่ค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนิดาสาวชัยภูมินะเด้อจ้านี่ค่ะอ่อนๆหนึ่งสุกินี่อ่อนๆผัก กินผัก คำใหญ่ๆผักเก้าสิบเก้าเซนจ้ะเนาะค่ะเนาะงามๆสดๆเลยนี่ไม่ต้องปลูกให้เหนื่อย <laughs> โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนิดาสาวชัยภูมิเด้อจ้ะจะแกงอ่อมนะคะเนาะนี่ใบสุริคม แกงอ่อมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปขอบคุณ